ประวัติวินมาวินทวีผลกับ 5 เรื่องจริงทำความรู้จักกับพระเอกซีรีส์รักล้นพุง เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงมาวินทวีผล ชื่อเล่นวิน เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2524 ปัจจุบันอายุ 39 ปี อาชีพ นักแสดงนายแบบ เรื่องที่ 2 ด้านการศึกษา มาวินสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอแบค เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ มาวินเริ่มต้นเข้าสู่วงการจากการเป็นนายแบบ ก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงละคร โดยการชักนำของผู้จัดคนเก่งไก่วรายุทธและได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง 3 มีละครเรื่องแรกคือเรื่องจอมใจ จากนั้นมาวินก็มีผลงานละครออกมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับบทพระเอก แต่ก็เป็นที่จดจำของแฟนละคร ด้วยบุคลิกเวลาเล่นละครที่มีเอกลักษณ์นั่นเอง เรื่องที่ 4 ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก มาวินทวีผลมีผลงานละครกับทางช่อง 3 ที่สร้างชื่อเสียงก็คือ มาเฟียที่รัก และดินน้ำลมไฟ ปัจจุบันมาวินยังเป็นนายแบบตามแคทวอล์กและตามนิตยสารแฟชั่นต่างๆหลายเล่ม อีกทั้งยังทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทางละครช่อง 3 อีกด้วย ซึ่งล่าสุดกำลังมีซีรีส์เรื่อง Let's Eat รักล้นพุง เริ่มตอนแรกในวันที่ 26 เมษายน 2564 นี้ นำแสดงโดยมาวินทวีผล และสายป่านอภิญญา ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารทางช่อง True ASEAN Series เรื่องที่ 5 ด้านความรัก มาวินคบหาดูใจอยู่กับผู้บริหารผู้จัดและทายาทช่อง 3 ตู่ปิยวดีมานานกว่า 10 ปี โดยทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกในงานไหว้ครูประจำปีของช่อง 3 มาวินยอมรับว่าปิ๊งฝ่ายหญิงตั้งแต่แรกพบ จึงพยายามสานต่อความสัมพันธ์เรื่อยมา จนกระทั่งตัดสินใจหยุดนิสัยเจ้าชู้เพื่อทุ่มเทความรักทั้งหมดให้กับตู่คนเดียว มาวินเคยกล่าวว่ารู้ตัวดีว่าเหมือนหมามองเครื่องบินเพราะเขาเป็นเพียงนักแสดง แต่ตู่เป็นถึงลูกผู้บริหาร แต่เพราะความมั่นคงในรักของทั้งคู่ทำให้มาวินผ่านด่านครอบครัวของฝ่ายหญิงมาได้ ก่อนที่จะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อคืนวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่ายตามประเพณีไทยจีน ณ โพธาลัยเลเซอร์พาร์ค และมีงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 เรื่องที่ 6 มาวินมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว มาวินยังทำธุรกิจอาหารญี่ปุ่น ขายน้ำพริกหลากหลายชนิดทางออนไลน์ และนอกจากนี้ยังได้ทำช่อง YouTube รายการรีวิวอาหารตามสไตล์ของตัวเอง โดยใช้ชื่อช่องว่ามาวินฟินเฟอร์ ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าติดตามไม่น้อย เพราะตั้งแต่ทำช่องมาก็มีแฟนๆสายกินเข้าไปกดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามเกือบ 400,000 คนเข้าไปแล้ว เรื่องที่ 7 วินมาวินกับการศัลยกรรม มาวินถือว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยตรงไปตรงมาในเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมหล่อ โดยเขาได้เผยว่าเคยเข้าผ่าตัดเพื่อลดโหนกแก้มเมื่อปี 2018 ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใด พร้อมกับยังเปิดเผยข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่มีปัญหาเหมือนกับเขาอีกด้วย